พอเกิดเหตุการณ์ที่ฝรั่งเศสในขณะเดียวกันก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับประเทศไทยเองก็มีประเด็นเรื่องของ การพยายามที่จะสร้างความรู้สึกหรือว่า ความหวาดระแวงขึ้นด้วยเหมือนกันกรณีของการรณรงค์ในโลกของโซเชียลมีเดียที่จะให้พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติแล้วก็มีการอ้างมีการกล่าวพาดพิงศาสนาอิสลามนะครับด้วย การเอาเรื่องของเรื่องราวต่างๆมารวบรวมแล้วก็ดูประหนึ่งว่าศาสนาอิสลามหรือว่าคนมุสลิมนั้นเป็นภัยคุกคามต่อ พุทธศาสนาในประเทศไทยอันนี้ก็เกิดขึ้นค่อนข้างแพร่หลายอยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย ควรจะหยุดยั้งเรื่องนี้อย่างไรฮะอาจารย์
ครับ ครับ ก็ ผมว่ามันจะต้องมาจากทั้งสองฝ่ายนะครับมาจากทั้งสองฝ่ายนะฮะแต่จริงๆแล้วกลุ่มคนที่
ครับ
เคลื่อนไหวในลักษณะแบบนี้นั้นเนี่ยนะในลักษณะแบบนี้นั้นเนี่ยเป็นคนส่วนน้อยเราต้องยอมรับว่าเป็นคนส่วนน้อย
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็พยายามที่จะสร้างกระแส นะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย นะ เวลาผมเห็นผมดูกระแสเนี่ยผมดูกระแสทั้งสองด้านนะครับ
อืม
นะผมจะเห็นได้ว่า คนที่เป็นพุทธเนี่ยที่แชร์เรื่องของความหวาดกลัวมุสลิมเนี่ย ก็มีส่วนหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่แชร์เรื่องของความสุขสงบการอยู่กันอย่างสุขสันตินะฮะ
ครับ
นะครับ มีอยู่อีกกลุ่มหนึ่งที่แชร์ในเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการเคลื่อนไหวที่จะใช้ศาสนาพุทธเป็นศาสนา ประจำชาติเนี่ยนะครับผมว่าเราต้องมองสองด้านนะฮะ
ครับ
มองสองด้านว่า จริงๆแล้วนั้นเนี่ยนะฝ่ายนโยบายฝ่ายรัฐบาล นะครับหรือว่าฝ่ายการเมืองเนี่ย เขาก็มองประเด็นพวกนี้อยู่
ครับ
นะครับมองประเด็นพวกนี้อยู่ผมมองยังมองว่ากระแสตรงนี้เนี่ยมันยังจุดไม่ติดนะฮะยังจุดไม่ติดเนื่องจากว่า
อ๋อครับ
คนส่วนใหญ่เนี่ย คือเวลาเรามาทำงานกันจริงๆเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ในความเห็นของหลายฝ่ายนะครับ
ครับ ครับ
ว่าขณะนี้ในประเทศไทยเนี่ย มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติในเชิงพฤตินัยอยู่แล้วนะฮะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นมีการใช้งบประมาณจำนวนมากเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจรรโลงพุทธศาสนา
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านทางระบบราชการก็ดีอะไรก็ดีนะครับมันเป็นของมันอยู่แล้วอ่ะมันไม่อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเรียกร้องนะครับ
อืม ครับ
นะแต่ถ้าสมมุติว่าจะทำในเชิงนิตินัย อย่างเช่นว่าประโยชน์ต่อเรื่องของการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจนะต่อการพัฒนาด้านการเมืองและด้านความมั่นคงอะไรทำนองนี้นะครับนะมันมีประโยชน์ไม่ต้องมันต้องเอาอะไรมาชั่งกันหลายอย่างในส่วนของมุสลิมเนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้เรื่องนี้นะผมเคยอภิปรายนะครับในสภาเนี่ยนะ
ครับ อือฮึ ครับ
ผมก็บอกว่าเรื่องของการที่จะให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติผมในฐานะที่ เป็นมุสลิมคนหนึ่งเนี่ยนะครับผมไม่ได้คัดค้านเลยฮะ
อืม
นะผมไม่คัดค้านเลยและอาจจะดีด้วยซ้ำ เพราะเราอาจจะมีความรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติแล้วนี่นะครับนะเรื่องอบายมุขต่างๆที่เกิดขึ้นในเขตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เป็นพื้นที่มุสลิมเนี่ย นะอย่างเช่นเรื่องของยาเสพติดนะครับเรื่องของสุราเรื่องของซ่องโสเภณีอะไรทั้งหลายเนี่ยที่ไปแพร่ระบาดโดยคนที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยในพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้เนี่ย นะครับ
ครับ
จะได้เอาออกไป
อืม
นะเขาก็มองกันอย่างนั้นนะครับ
ครับ
นะเพราะว่า ในเมื่อเราต้องการที่อยากจะให้ ประเทศเป็นในลักษณะที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นพุทธศาสนาเนี่ยนะเรื่องของอบายมุขพวกนี้เนี่ยมันไม่ควรจะมี นะเพราะว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยได้กำหนดประเทศเนี่ย ไม่ได้เป็น secular state แต่ว่ากำหนดเป็น religion state เนี่ย
ครับ
มันต้องแสดงให้เห็น ว่าเราเป็น religion state จริงๆนะครับ
อือฮึ
เรื่องพวกนี้เนี่ยก็ควรจะต้องหาหนทางในการที่จะกำจัดก็คืออย่าเป็นแค่ถ้อยคำในรัฐธรรมนูญ
อืมครับ
นะมันไม่ได้ประโยชน์อ่ะ มันไม่ได้ประโยชน์นะครับแต่ว่าถ้าเราดูเนี่ย
ครับ
เราดู ความการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าประเทศส่วนใหญ่ก็ไม่มีศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินะฮะ
ครับ อืมครับ
คือประเทศไทยเนี่ยรับตัวเองเป็น secular state นะครับ
ครับ
ที่เราเรียกกันว่าสังคมฆราวาสเนี่ยนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องมานั่งดูว่าเราจะคงสถานะเราอยู่ในลักษณะแบบนั้นไหม
อืม
แต่ว่าถ้าเราจะคงประเทศเราให้เป็นลักษณะของสังคมศาสนาเนี่ย นะครับในลักษณะหลายอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้นเนี่ยมันต้องเปลี่ยน
ครับ
วันนี้เรามีทั้งลอตเตอรี่มีทั้งการพนันสนามม้าอะไรทำนองเนี่ย
อะฮะ
หลายอย่างนี่แหละครับนะได้หลายฝ่ายที่พยายามที่จะ เปิดบ่อนการพนันอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ท่านต้องไปคุยกันให้ดี นะว่าตกลงเนี่ยจะเดินไปทางไหน
ครับ อืม
อันนั้นประเด็นที่หนึ่งแต่ถ้าเราไปดูบทเรียนของพม่าเนี่ย
ครับ
น่าสนใจนะครับพม่าในประชากรส่วนใหญ่เป็นพุทธ
ครับ
นะครับแต่ว่าเขาไม่เอาศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติเนื่องจากความกังวลในเรื่องของความแตกต่างหลากหลายของศาสนาพุทธเอง
อือฮึ อืม
ในสังคมเขา
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราจะต้อง คิดด้วยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ย เป็นศาสนาพุทธก็จริงเนี่ยนะครับแต่ว่าเรามีหินยานมหายาน นะฮะแล้วก็มีธรรมยุทธ์เรามีเรื่องของศาสนาพุทธทางแบบจีน นะครับเรามีเรื่องของศาสนาจีน นะซึ่งถ้าเรามานั่งดูกันจริงๆเนี่ยเจาะลึกกันลงไปเลยเนี่ยถ้าเราบอกว่าประชากร 90% ของประเทศไทยเป็นพุทธอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะฮะ
ครับ อือฮึ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้เราจะเห็นได้ว่า
ครับ
มีเรื่องของอิทธิพลของฮินดูมีอิทธิพลของจีนมีอะไรต่ออะไรเนี่ยความแตกต่างหลากหลายเนี่ยที่พม่าเขากังวล
อืมครับครับ
นะครับ
ครับ
เราเนี่ยบางทีเราต้องคิดเรื่องนั้นด้วยเพราะว่ากลุ่มที่มาเคลื่อนไหวให้เกิด การร่างรัฐธรรมนูญให้มีศาสนาพุทธเนี่ยเป็นกลุ่มฝั่งเดียวนะฮะ
อืมครับอือฮึ
ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งที่ก็มีความแตกต่างหลากหลายเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่ง กลุ่มคนที่เป็นชาวเขานับถือผีอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่เคยเคลื่อนไหวอะไรเลย
ครับอือฮึ
นะครับเกิดเมื่ออยู่ดีๆมันมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะต้องระวังเรื่อง
ครับ
ปัญหาของความแตกแยกไม่ใช่ระหว่าง อิสลามกับพุทธนะครับ
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นในพม่าเนี่ยเขากังวลเรื่องระหว่างพุทธกับพุทธ
ครับ
นะ
อืม
ตรงนั้นเนี่ยผมก็ฝากไปด้วยนะครับแต่ว่าในกรณีของมุสลิมเนี่ยผมคิดว่าเราไม่มีข้อรังเกียจ
ครับ อืมครับ
นะในการที่จะอยู่ในประเทศนะฮะแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่เราอาจจะต้องคิดไปด้วยนะครับประเทศไทยนั้นเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เป็นประเทศที่ เราเรียกกันว่า homogeneous นะครับก็คือว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาของประชากรส่วนใหญ่ทั้งประเทศไม่ใช่
ครับ อือฮึ
ผมยกตัวอย่างเช่นใน5จังหวัดนะฮะ ก็คือปัตตานียะลานราธิวาสสตูลและก็กระบี่
ครับ
ประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิมครับ
อืม
นะแล้วก็ในจังหวัดหลายจังหวัดนั้นนะประชากรมุสลิมอยู่หลายที่หลายค่อนข้างเยอะนะฮะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
แล้วก็ในจังหวัดภาคเหนือเนี่ยคนที่เขาไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเนี่ยแต่ว่านับถือ ศาสนาอื่นเนี่ยนะครับนะอย่างจังหวัดสกลนครเนี่ยนะฮะ พวกนี้เนี่ยจะมีศาสนาคริสต์อยู่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ
ครับ
นะจังหวัดจันทบุรีอะไรพวกนี้เราต้องดู ประเด็นของศาสนาอื่นๆนอกเหนือจากมุสลิมด้วยครับ
อือฮึ ศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติจะส่งผลทำให้ คนที่จังหวัดหรือพื้นที่โดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งคนมุสลิมส่วนใหญ่เนี่ยจะความรู้สึกจะทำให้รู้สึกว่าจะอยู่ยากขึ้นอยู่ลำบากขึ้นแล้วอาจจะไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยไหมครับถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นนี่คือถ้าประเมินจากความรู้สึกทั่วๆไปของ คนมุสลิมในสามจังหวัดภาคใต้จะเป็นอย่างนั้นไหมครับ
ไม่ครับผมมองกลับด้านนะ
อ๋อเหรอฮะครับ
ผมมองกลับด้านว่าสมมติว่าถ้าสมมติว่าเวลาเรารณรงค์นะครับ เราบอกว่าเราต้องการที่อยากจะ ยกเอาศาสนาพุทธขึ้นเนี่ยนะครับไม่ใช่เพียงแค่ในลักษณะของสัญลักษณ์
อืม
นะแต่ให้เห็นถึงวิถีปฏิบัติเนี่ย นะครับเราจะทำให้3จังหวัดภาคใต้นั้นปลอดอบายมุขเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยในจังหวัดปัตตานีกลางเมืองซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เป็นมุสลิมเนี่ย มีบาร์อาโกโก้มีขายร้านเหล้าอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาไม่มีความสุขฮะคนมุสลิมที่อยู่ที่นั่นน่ะ
ครับ อืม
ก็บางคนเนี่ยเพื่อนๆผมที่อยู่ทางจังหวัดภาคใต้เนี่ยอย่างเช่นที่ปัตตานียะลาเนี่ยนะเขาบอกว่า ถ้าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติแล้วเนี่ย เรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะได้ถูกกำจัดออกไปถ้าเขากลับกลายเป็นว่าเขามีความพึงใจด้วยซ้ำนะฮะ
อืม ครับ อืมอืม
แต่ขอให้ว่าอย่าแค่เป็นในลักษณะที่ว่าเอาศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติเพียงเพื่องบประมาณนะครับ
อืมครับ
แต่ต้องให้เป็นไปสู่เรื่องของวิถีปฏิบัติด้วย
ครับ
นะฮะในลักษณะแบบนั้นนะผมไม่คิดว่า
อืม
พอศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติแล้วเขาจะบังคับให้ เอาเรื่องของ พระพุทธรูปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเข้าไปอยู่ในโรงเรียนอิสลามไม่ใช่ฮะ
อืมครับ
นะครับมันไม่มีอะไรน่ากังวลถึงขนาดนั้น
อือฮึ
แต่ว่ามันอาจจะมีข้อดีตรงที่เขาจะได้กำจัดในเรื่องของอบายมุขต่างๆเนี่ย
อืม
นะฮะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านเหล้านะครับแล้วก็เรื่องอะไรที่มันไม่ถูกต้องตามหลักการในศาสนาพุทธเองเนี่ย นะตรงนั้นเนี่ยผมก็คิดว่ามุสลิมเขาคงจะ ยินดีนะครับถ้าในที่สุดแล้วอบายมุขต่างๆรวมทั้งเรื่องของการค้ายาเสพติดเรื่องของบ่อนการพนันอะไรที่มันระบาดกันอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ นะฮะ
ครับ
ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยรับปากว่าจะหาหนทางในการที่จะกำจัดอบายมุขต่างๆเหล่านี้ออกไป
อือฮึ
จากพื้นที่ไม่ใช่เฉพาะใน3จังหวัดภาคใต้แต่ว่าในพื้นที่อื่นๆเนี่ยผมคิดว่าทุกคนพอใจครับ
อืม ครับครับ
ถ้าให้เห็นว่ามันออกมาในให้ได้ผลในเชิงปฏิบัติเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่า จะมีคนหันมาสนับสนุนแต่ว่าที่ผม
อืม
ยกมานั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าประเด็นที่เราควรจะต้องพูดคุยกันนั้นนะครับก็คือประเด็นฝ่ายความมั่นคง นะอย่าไปกังวลเรื่องของความมั่นคงระหว่าง พุทธกับอิสลามนะผมค่อนข้างมั่นใจว่าไม่มี
อืม
แต่ผมอยากให้ดูในประเด็นอื่นๆนะความมั่นคงนั้นมันมาจากหลายมิตินะครับ
ครับ
นะเราต้องไปดู
อือฮึ
ในหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็เรื่องของการนำเอามาบังคับใช้เรื่องของการที่จะแสดงให้เห็น
ครับ
นะฮะมีหลายกลุ่มเนี่ยพยายามที่จะผลักดันให้ประเทศไทยมีบ่อนการพนันเสรีมีอะไรต่างๆเลยท่านต้องไปคุยกันให้มันจบ
ครับ
นะฮะ
ครับ
ว่าตกลงจะเอาอย่างไรประเทศไทยเนี่ย
อือฮึครับ
นะฮะ บอกว่าจะขุดคลองข้อนจาดแล้วก็จะทำให้ เรามี เป็นพื้นที่ที่มีเสรีนะครับเปิดบ่อนเปิดอะไรต่างๆจะเปิดกันที่ในพื้นที่แถวเขตจังหวัดชายแดนอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
พวกนี้เนี่ยมันยังมีประเด็นที่ท่านจะต้องไปคุยกันอีกเยอะเลยครับ
อืมครับ
นะผมก็คิดว่าไม่ในกรณีของมุสลิมไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับ ครับอาจารย์อย่างหลายคนก็กังวลนะครับว่าถ้าหากว่าบัญญัติให้พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเนี่ยความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็อาจจะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นไหมครับ
นะ ผมไม่ครับ ผมไม่เชื่อนะ
อือฮึ
ผมไม่เชื่อคืออย่างนี้ครับ
ครับ
ผมว่าการความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยมันมาถึงพีคมันละแล้วตอนนี้เนี่ยมันกำลังตก นะกระแสมันกำลังตกนะครับ
ครับ อ๋อครับ
คือต้องยอมรับอย่างนี้อย่างนึงนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากความ รู้สึกนะครับของคนในพื้นที่ นะฮะไอการแก้ปัญหานั้นเนี่ยมันจะต้องไปดูแลเรื่องของ ราชการเรื่องของพฤติกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ
มันมีหลายมิติที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูแลเรื่องของความเป็นธรรม
อืม
นะฮะต่างๆเหล่านี้ผมก็คิดว่าทางรัฐบาลเนี่ยกำลังแก้ปัญหาอยู่แต่ถ้าเราดูเนี่ยแนวโน้มมันจะออกมาในลักษณะที่ค่อนข้างดี
อืม ครับ
นะครับในลักษณะที่ค่อนข้างดีเพราะว่า มุสลิมเนี่ยนะฮะเราเองเนี่ยอย่างเช่นครั้งที่แล้วเนี่ยเราไปจัดงานกันเนี่ยเราเชิญอิหม่ามมาทั้งหมดเนี่ย 2,900 มัสยิดนะครับ
ครับ
ที่ทั่วจังหวัดชายแดนภาคใต้เรามาคุยกันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าผู้นำในเชิงศาสนาเนี่ยเห็นด้วย
อืม
นะ กับมุสลิมในภาคกลางนะครับแล้วก็ภาคอื่นในกรณีที่เราจะเป็นฝ่ายลด
ครับ
ปัญหา นะครับนะก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องพยายามลดปัญหาด้วยนะครับแล้วก็รัฐบาลเนี่ยนะครับแล้วก็ทางฝ่ายความมั่นคงจะต้องสร้างความมั่นใจนะครับว่าเหตุการณ์อย่างเช่นที่คือเซะก็ดีหรือที่ตากใบก็ดีเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ
อือฮึ อือฮึ ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะสร้างความมั่นใจในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยมันเหตุการณ์ความรุนแรงมันก็จะหายไปเรื่องของประเด็นการใช้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ ประเด็นหลัก
อาครับครับ
นะฮะไอ้เรื่องของความเป็นธรรมในพื้นที่เนี่ยมัน
อือฮึ
จะมีความสำคัญมากกว่า
อืมครับอาจารย์ครับในความรู้สึกของชาวพุทธโดยเฉพาะในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับแล้วก็ด้วยกระแสของโลกอะไรต่างๆที่ ทำให้ภาพของคนมุสลิมจะเป็นภาพที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับเรื่องของความรุนแรงอะไรต่างๆมากอันนี้ก็เป็นภาพที่ฝังใจคนพุทธอยู่ใน ประเทศไทยค่อนข้างมากและเหตุการณ์ภาคใต้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน อันนี้จะอธิบายอย่างไรจะสร้างความเข้าใจอย่างไรครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ความรุนแรงกับความเป็นอิสลามเนี่ยมันค่อนข้างจะตรงข้ามกันด้วยซ้ำอันนี้ทางสำนักของจุฬาราชมนตรีดูจะสร้างความเข้าใจในลักษณะนี้ให้กับทาง คนที่ต่างศาสนิกเนี่ยโดยเฉพาะคนพุทธเนี่ยน้อยไปหรือเปล่าหรืออย่างไรฮะ
ครับ ก็เราก็คงจะต้องทำงานให้หนักขึ้นนะครับจริงๆแล้วทางสำนักจุฬาราชมนตรีเนี่ย
ครับ
ได้ตั้งองค์กรที่เรียกว่าองค์กรของสันติวิธีนะและเรียกว่าสัตยะก็คือเส้นทาง สายกลางนะฮะ
ครับ
นะครับในช่วยที่จะแสดงให้เห็นว่าอิสลามนั้นเป็นศาสนาที่เป็นทางสายกลางไม่สุดโต่ง
ครับ
นะผมคิดว่า กรณีอย่างนี้นั้นเนี่ย นะครับจำเป็นที่จะต้องดำเนินงานในเชิงรุกมากขึ้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะผมคิดว่าการได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ
อืม
ก็ดีเนี่ยนะครับหรือว่าจากภาคอื่นๆก็ดีเนี่ยจะมีส่วนช่วย
อือฮึ
นะเรื่องของภาพของมุสลิมเนี่ยที่เป็นความรุนแรงนั้นเนี่ยมันมาจากข้างนอก
ครับ
นะมันมาจากข้างนอกไอ้เรื่องปัญหาของ3จังหวัดนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นพัฒนาการของปัญหาในขณะนี้ นะมันก็เหมือนกับปัญหาของคอมมิวนิสต์ในอดีต
อืมครับ
นะครับมันก็พัฒนาการขึ้นมาจนกระทั่งถึงพีคของมัน และมันก็หายค่อยๆลดลงนะครับผมก็เชื่อว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยมีประสบการณ์ ในเรื่องของการแก้ปัญหาความรุนแรงความแตกแยกในสังคม พอสมควรนะครับ
อือฮึ
ผมว่าปัญหาใหญ่ของสังคมไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องของความแตกแยกทางการเมือง
ครับ
นะที่เรากำลังพยายามที่จะแก้ไข อยู่นะครับในเรื่องของความขัดแย้งในเชิงศาสนานั้นเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าในที่สุดเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยก็ต้องชื่นชมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องชาวพุทธเนี่ย
อือฮึ
นะฮะ ค่อนข้างจะอดทนนะครับค่อนข้างจะอดทนนะในขณะเดียวกันเนี่ยมุสลิมที่อยู่ในพื้นที่อื่นนะครับก็แสดงถึงขันติธรรมในส่วนนี้ได้อย่างชัดเจนได้อย่างดี
ครับ ครับ
จะเห็นได้ว่าในขณะที่มีกระแสเรื่องของมุสลิมผ่านเข้าไปทางโซเชียลมีเดียเนี่ยสังคมมุสลิมก็ค่อนข้างจะเงียบนะฮะ
อืมครับ
นะครับก็เขาก็ไม่พยายามที่จะแสดงอาการอะไรต่ออะไรออกมานะครับก็
อืมครับ
ยังมองว่า ส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดความสงบได้นั้นจะต้องมาจากตัวเขา
อืม
ผมคิดว่าตรงนี้ นะผมคิดว่าถ้าในที่สุดแล้วเราทั้งสองฝ่ายเนี่ย ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับให้กำลังใจและทำความเข้าใจ
ครับ
ต่อกันเนี่ยปัญหาพวกนี้มันจะค่อยๆลดลงนะ ครับผมคิดว่าอย่างหนึ่งที่ต้องการที่จะแสดงให้เห็นเลยก็คือต้องแสดงให้เห็นถึงความเป็นไทยเนี่ยจะเป็นมุสลิมหรือเป็นพุทธเนี่ยมันก็จะมีความเป็นไทยเหมือนกันนะฮะ
ครับ
แสดงให้เห็นว่าเราเป็นสังคมที่อารักสันตินะครับแล้วก็อย่างที่ผมพูดในกรณีซีเรียเนี่ย
อือฮึ
เราก็แสดงให้เห็นว่าทั้งพุทธทั้งมุสลิมที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยให้ความเห็นอกเห็นใจต่อชะตากรรมของเพื่อนร่วมโลกที่อยู่ในพื้นที่อื่น นะครับถ้าผมคิดว่าถ้าสมมติว่าประเทศไทยในฐานะที่เป็นสังคมพุทธเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความเมตตา
ครับ
ที่มีต่อ ประชากรมุสลิมที่เขาลำบากนะฮะในลักษณะแบบนี้มันก็จะทำให้การแก้ปัญหาในบ้านเราเนี่ยยิ่งง่ายขึ้น
อืมครับครับ
นะคือบางทีเราก็ต้องทำงานเชิงสัญลักษณ์ ไปด้วยนะครับคิดว่า
อืมครับ
มุสลิมเองนั้นเนี่ยนะฮะขณะนี้ ในสังคมมุสลิมเราก็พยายามที่จะพูดกันในเรื่องของการที่จะเข้าไปดูแล
อือฮึ
นะครับผมยกตัวอย่างเลยนะที่เห็นชัดเลยนะครับ
ครับ
ตอนที่ เนปาลเนี่ยนะฮะเกิดแผ่นดินไหวนะครับ
ครับ
นะฮะ กลุ่มมุสลิมหลายกลุ่มเนี่ยไปช่วยเหลือกันนะฮะไปช่วยเนปาลกัน
อืม ครับ
แต่พวกเราอาจจะไม่ได้ทราบ
อือฮึ
ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยบริจาคเงินเนี่ยตั้งหลายแสนนะครับ
ครับ
ไปช่วยที่เนปาล
อือฮึ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่า
อืม
พอเวลามันมี ทุกข์กันนะ
ครับ
แล้วเนี่ยพวกเราก็นะร่วมทุกข์กันนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ช่วยเหลือกัน
อืม ครับ
นะตอนที่ญี่ปุ่นเนี่ย มีภัยเนี่ยนะครับร้านอาหารมุสลิมที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยสะสมเงินกันนะครับไปช่วยญี่ปุ่น
ครับ
นะเราเองเนี่ยทำกิจกรรมอะไรต่ออะไรเนี่ยไปช่วยเหลือญี่ปุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นว่ามุสลิมเขาไม่ได้แสดงตนให้เห็นนะครับว่าเขาก็ไม่ได้มองเฉพาะว่ามุสลิมด้วยกันเท่านั้นเขาถึงจะช่วยเหลือไม่ใช่
อือฮึ อืม
เพียงแต่ว่าข่าวพวกนี้มันไม่ค่อยออกไปนะ
ครับ
ซึ่งต่อไปเราก็อาจจะต้องทำงานเชิงรุก
อือฮึ
ในเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะครับ
ครับครับการออกมารณรงค์อย่างที่ว่ามีพระผู้ใหญ่บางรูปในพุทธศาสนาหรือในคณะสงฆ์ไทยเองก็ออกมาพูดในลักษณะทำนองคล้ายๆบอกว่า คนมุสลิมหรือศาสนาอิสลามกำลังที่จะ เข้ามา เบียดบังหรือบดบังคนพุทธหรือศาสนาพุทธในประเทศไทยนะครับและเหมือนกับว่าจะมีแผนในการที่จะล้มศาสนาอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ จะทำอย่างไรถึงจะสร้างความเข้าใจให้เกิดขึ้นครับจริง
เวลาเราพูดถึงพระบางรูปเนี่ยก็เป็นพระบางรูปนะฮะ
อืม ครับ
นะ เวลาก็อยากจะให้ เรามองว่าเป็นพระบางรูปในขณะเดียวกันเราก็อยากจะให้ทางสังคม ด้านเนี่ยมองว่ามุสลิมบางคน นะครับเวลาเขามีปัญหาเนี่ยนะอย่างเช่นในภาคใต้เนี่ยนะครับแล้วก็เขาไปทำร้าย
อ๋อ ครับ
พระสงฆ์เนี่ยนะครับก็เป็นมุสลิมบางคน
ครับ
ไม่ได้หมายถึงทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพยายามจะสร้างความเข้าใจในลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยนะครับผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา
อืม อืม
กรณีของ มุสลิมเนี่ยนะครับคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยเราประชุมกันแล้วเราคุยกันเรื่องนี้บ่อยนะครับ
ครับ
ว่าในฐานะที่เราเป็นองค์กรนำเนี่ยนะฮะเราต้องแสดงให้เห็นนะครับว่าเราเนี่ยนะฮะ ใฝ่สันติ
อืม
นะครับคือเราต้องแสดงให้เห็นถึงความใฝ่สันติ นะแล้วก็การที่ พวกเราเนี่ยเราจะพูดกันอยู่บ่อยนะครับว่าใครทำเรื่องเชิงลบเนี่ย นะเราแก้ไขไม่ได้หรอกนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำถ้าเราต้องการจะช่วยสังคมก็คือเราจะต้องสร้างภาพเชิงบวก ขึ้นมาให้มันไปลบล้างภาพเชิงลบ นะคือสังคมเนี่ยมันมีทั้งเชิงลบเชิงบวกนะครับ
ครับ
แต่ว่าในขณะที่มันมีสังคมเชิงลบเนี่ยมันต้องช่วยกันสร้างภาพเชิงบวกออกมา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพักหลังเนี่ยเราเห็น ที่เขาไปแชร์กันเนี่ยนะครับไม่ทราบคุณจอมอาจจะไม่ได้เห็นนะฮะเขาไปแชร์กันเนี่ย
ครับ ครับ
เด็กมุสลิมเนี่ยไปกวาดลานวัดกัน
อืม
นะไปช่วยเหลือพระสงฆ์กันอะไรต่ออะไรในลักษณะนี้มันก็แชร์กันเหมือนกัน
ครับอืม
นะครับว่าให้เห็นว่า ด้านหนึ่งเนี่ยมันก็มีสิ่งที่มันเป็นภาพที่สวยงามออกมา
ครับ
นะฮะอันนั้นเนี่ยผมคิดว่าภาพในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับในที่สุดเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้สถานการณ์ที่มันตึงเครียดเนี่ย
อืม
มันค่อยๆลดลงคือคนเราเนี่ยพอเริ่มรู้จักกัน
ครับ
นะ พวกเราเนี่ยมุสลิมเนี่ยเราจะพูดกันนะครับว่าบางทีเนี่ยเขามองเราแปลกเพราะว่าเขาไม่รู้จักเรา
อืม
นะคือบางทีบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ค่อยจะนำเสนอสังคมของเราให้กับคนอื่น นะ
ครับ
มันจะต้องนำเสนอให้มากเข้า
อือฮึ
วันนี้เราก็เลยพยายามที่จะทำเรื่องยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการรณรงค์เรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อจะทำให้คนที่เป็นชาวพุทธเนี่ยเขาไปดูนะครับว่ามุสลิมเขามีวิถีชีวิตเป็นยังไง
อือฮึ
เวลาเขากินบุญกินเหนียวกันเนี่ยเขากินกันยังไงเวลาเขาแต่งงานทำยังไงอะไรพวกนี้
ครับ
เป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนในเชิงวัฒนธรรมก็คิดว่า เรื่องของการแลกเปลี่ยนเชิงวัฒนธรรมเนี่ยจะช่วยได้
อืมครับ
นะคือมันจะเป็นภาพ ในลักษณะที่นุ่มนวล
อือฮึ
นะซึ่งประเทศไทยกับคนไทยเนี่ยจะมีบุคลิกที่เด่นในลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ผมว่าการที่เรามีประสบการณ์ในการที่จะรบชนะ คอมมิวนิสต์ได้เนี่ย มันเป็นแสดงให้เห็นถึงความโดดเด่นของความเป็นคนไทยนะครับ
ครับ
นะในปัญหาเรื่องของความขัดแย้ง ในเชิงศาสนานี่ก็เป็นเช่นเดียวกัน
อืมครับ
นะผมก็คิดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยไอ้ความโดดเด่นของเราเนี่ยด้วยบุคลิกภาพของเราเนี่ยมันจะช่วย
ครับ
นะ กรณีแบบนี้เราก็ยังมั่นใจอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนของมุสลิมเนี่ยเราก็พยายามที่จะทำงาน
อืม ครับ ครับ
ให้หนักขึ้นนะครับ
ครับครับครับ
ในการที่จะสร้างความเข้าใจครับ
ฮะอาจารย์ครับในทัศนะของคนไทยหรือคนพุทธจำนวนมากเนี่ยนะฮะก็มองว่า มุสลิมจะค่อนข้างจะสุดโต่งไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ปรับตัวยากไม่สามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับวิถีของศาสนาอื่นคือเหมือนกับว่าบังคับให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจมุสลิมแต่มุสลิมไม่พยายามที่จะเข้าใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ร่วมกับวิถีวัฒนธรรมคนอื่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะจะอธิบายข้อคำถามนี้อย่างไรฮะอาจารย์
ในเรื่องของศาสนาเนี่ย ศาสนาจะมีเส้นแบ่งอยู่เราต้องยอมรับนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งระหว่างในศาสนาเดียวกันก็ยังมีเส้นแบ่งนะครับ
ครับ
นะฮะ อย่างเช่นในศาสนาพุทธเนี่ยนะครับคนละนิกายเนี่ยก็ยังมีเส้นแบ่งของเขาในศาสนาอิสลามที่เป็นคนละนิกายนะครับเขาก็มีเส้นแบ่งของเขาเพราะฉะนั้นถ้าต่างศาสนาเนี่ยเส้นแบ่งมันก็ยิ่งชัดนะฮะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติครับเป็นเรื่องปกติ การที่มุสลิมเนี่ยเข้าไปทำกิจกรรมในศาสนสถานของคนต่างศาสนาเนี่ยไม่ใช่ประเด็นนะฮะ
อืม
มันเข้าไปได้
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเข้าไปทำพิธีกรรม
อืม
นะถ้าเข้าไปทำกิจกรรมไม่เป็นไรถ้าเข้าไปทำพิธีกรรมเนี่ย
ใช่ครับ
นะครับมันเป็นประเด็น ที่เราเห็นว่ามันล้ำเข้าไปนะครับ
อืมครับ
บางที เนี่ยเรามองในลักษณะอย่างนี้ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่า ฝรั่งเนี่ย เวลาฝรั่งเนี่ยนะครับเราสมมติว่าเราเป็นศาสนาพุทธเนี่ยฮะ นะครับเราเข้าไปทำพิธีกรรมในศาสนาคริสต์เนี่ยนะฮะในลักษณะแบบนั้นเนี่ย
ครับ
นะฮะถ้าพูดว่า บาทหลวงบางทีอะไรต่ออะไรบางครั้งเนี่ยเท่าที่ผมเคยเจอเนี่ยบางครั้งเขาก็ไม่ชอบนะครับ
อืมครับ
ว่า มันเป็นพิธีกรรมในศาสนาของเขานะครับเขาก็ไม่อยากให้คนเนี่ยเข้ามา
อือฮึ
คล้ายๆอย่างล้ำเส้นเข้ามานะครับในลักษณะ
ครับครับอือฮึ
เนี้ยในศาสนาอื่นก็เป็นเช่นเดียวกัน
อืม อืม
ศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยถ้ามีคนต่างศาสนิกเนี่ยมาเข้ามาแล้วก็มาทำเนี่ยนะฮะบางทีเราก็มีความรู้สึกว่า อันนี้มันเป็นเรื่องภายในของเราภายในบ้านของเรานะครับ
ครับ
นะฮะถ้าท่านไม่ได้ศรัทธาเนี่ยท่านก็ไม่น่าจะมาทำในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาเราเนี่ย
อืม
ไม่ได้ศรัทธาในศาสนาของท่านเนี่ยในกรณีพิธีกรรมเนี่ย เราก็จะไม่ทำ
อืม
ในศาสนาอิสลามเนี่ยในคัมภีร์กุรอานเขียนไว้ชัดเจนนะครับ
ครับ
ว่าศาสนาของท่านก็คือศาสนาของท่านศาสนาของเราก็คือศาสนาเรา
ครับ
มันก็จะมีนัยยะว่าเราก็ต่างฝ่าย ต่างยึดถือในส่วนของเราเนี่ยแล้วก็ไม่ล่วงละเมิดกัน นะไม่ล่วงละเมิด
อือฮึ
เพราะฉะนั้นอิสลามเนี่ยจะมองเรื่องของความล่วงละเมิดเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญแต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องของความรังเกียจ
อืม ครับ
นะ
อืม
เนี่ย
ครับ
นะผมก็คิดว่า ในส่วนของทางภาคใต้นะในทางภาคใต้หรือในบางพื้นที่นะครับนะฮะ การที่จะเข้าไปถึงขนาด สมมติว่าเป็นมุสลิมแล้วก็ไปใส่บาตร
ครับ
นะครับมุสลิมแล้วก็ไปใส่บาตร
อืม
ทำพิธีถ้าสมมติว่าเป็นในลักษณะให้ทาน ก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
นะแต่ว่าในลักษณะของพิธีกรรมเนี่ยมันจะบ่งบอกนะครับออกมาทางพฤติกรรม
ครับ อืมใช่ครับ ใช่ครับ
นะบางทีเราก็ต้องแสดง
อืม
ให้เห็นด้วยยกตัวอย่างเช่นเราไปในงาน แล้วก็เราก็ไปนั่งพนมมือไหว้
อืม ครับ
นะครับในลักษณะแบบนี้มันมีเรื่องของพฤติกรรมที่มันกำหนดพิธีกรรมด้วย
อ๋อครับ
ตรงนี้เนี่ยต้องระวัง
อืม
ต้องระวังนะครับในลักษณะนี้แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ย
ครับ
นะเป็นเรื่องอื่นยกตัวอย่างเช่น โรงเรียนวัดนะฮะ
อือฮึ
ก็ต้องการที่อยากจะระดมทุนในเรื่องของการทำกิจกรรมเชิงสังคมเนี่ย
ครับ
มุสลิมก็ไปทำบุญกันเยอะแยะไปบริจาคกันนะ
อืม ครับ
ผมก็เห็นเป็นปกติ
อืมครับครับ
นะแต่ว่าถ้าสมมติว่าไปบริจาคเพื่อที่จะไป ทำในลักษณะของศาสนสถานเนี่ย นะฮะก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับนะผมก็คิดว่ามุสลิมก็จะมองว่ามันไม่ถูกต้อง
อืมครับ อือฮึ
แต่ถ้าจะสมมติว่าบริจาคเงินเพื่อที่ไปสร้างโรงเรียนเนี่ยแม้ว่าจะเป็นชื่อโรงเรียนวัดเนี่ยก็จะเป็นคนละกรณีกันนะบางทีเราต้องแยก
อืม ครับ อือฮึครับครับ
ครับ นะ จะมุสลิมที่ทางภาคใต้หรือทางภาคกลางก็จะมีความเข้าใจเหมือนกันครับไม่ได้แตกต่างนะ
อือฮึครับ อาครับครับแต่นี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกลับมาคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ